สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ พวกเราทีม 60 อรหันต์ศิษย์โหรฟันธงนะคะ อาจารย์มนเทวาศิษย์โหรฟันธงค่ะ
อาจารย์ตรีเนตร สิทธิผลฟันธงค่ะ
อาจารย์โอปอสิทธิโหรฟันธงค่ะ
มีกิจกรรมนะคะดีๆ
อือฮึ
หลาย ๆอย่างที่ ทีม 60 อรหันต์นะคะได้นะ
ได้ไปร่วมทำกิจกรรมร่วมกันมา
ต้องพูดถึงประเด็นนี้ก่อนนะคะคือประเด็นการตอบดวงชะตา
อ่ะค่ะ โอเคค่ะ
นะ พยากรณ์ดวงชะตาที่หน้า Facebook เพจ 60 อรหันต์ ศิษย์โหรฟันธงนะคะซึ่งเราได้ดำเนินกิจกรรมมาต่อเนื่องนะเกือบ 2 เดือนเต็มๆตั้งแต่เดือนเมษายนนะคะจนถึงสิ้นสุดที่
ตั้งแต่เดือนอะไรนะคะ เมษาพฤษภามิถุนา
มิถุนายนนะคะ
มิถุนายน
อ๋อค่ะ
ซึ่งเราตอบทั้งหมดคือ
ตอนนี้กี่ดวงแล้วคะ
ทั้งหมดร่วม 200 ดวงนะ
อืม
200 ดวงที่เราจะต้องตอบให้กับสมาชิกเพจที่หน้า Facebook 60 อรหันต์นะ ยังไงก็เชิญชวนสมาชิกทุกท่านนะคะติดตามสิ่งดีๆที่ทีมงานของเราจะสร้างสรรค์
ตอนนี้ยังไม่ครบ
ให้กับทุกคน
200ดวงใช่ไหมคะ
ยังค่ะยังนะ
ค่ะตามคิวค่ะตามคิวไป
อ๋อ
ยังตอบต่อเนื่องทุกๆวันนะคะตอนนี้ตอบ
เรื่อยๆ
อืม
ต่อเนื่องทุกๆวัน นะ
แล้วที่จะร่วมกิจกรรมนี้ให้ตามที่แฟนเพจ ในสิทธิผลฟันธงเลย60 อรหันต์สิทธิผลฟันธงเลยใช่ไหมคะ
ใช่ ใช่ค่ะตามที่หน้า Facebook ได้ทุกๆวันนะคะเราจะมีการตอบแล้วก็โพสต์ให้กับสมาชิกได้เข้าไปติดตามในการที่จะร่วมอ่านนะจะได้มีข้อมูลดีๆที่สามารถที่จะนำไปประกอบในการตัดสินใจได้นะเราจะได้รู้จังหวะในการที่จะนะชีวิตช่วงไหน
อ๋อ
ดีนะคะเรื่องอะไรในระหว่างนี้เป็นเรื่องที่เราจะต้องแบบระมัดระวัง
ต้องระวังอะไรบ้าง
นะ ใช่ถูกต้องนะซึ่งก็จะมีพยากรณ์ใน1คำถามใน1ท่านนะเราจะเปิดร่วมให้กับสมาชิกแฟนเพจเนี่ย
อืม
ได้มีโอกาสที่เข้ามาร่วมถามนะฝากคำถามไว้1คำถามแล้วก็จะมีทีมงานนักพยากรณ์60 อรหันต์เราทั้งทีมนะคะทั้งหมดเลยไม่ใช่เฉพาะ3ท่านนี้นะคะนะทยอยมาตอบ
มีทั้งหมดกี่ท่านคะประมาณ
ทั้งหมดตอนนี้18ท่านนะคะที่ยังอยู่ในกลุ่มของ60 อรหันต์เรา
เราจะมาทำหน้าที่ช่วยกันตอบนะคะ
นะคะ ใช่
เราจะมีกิจกรรมดีๆในการที่จะแนะนำเกี่ยวกับราศีหรือลัคนาราศีอะไรอย่างนี้ไหมคะ
อ๋อ ก็ถ้าถัดจากนี้ก็จะมีกิจกรรมที่เกี่ยวเนื่องกับในเรื่องของเรื่องราวดีๆนะเรื่องราวดีๆที่เป็นคอนเทนต์เล็กๆน้อยๆเกร็ดเคล็ดลับเล็กๆน้อยๆที่เกี่ยวโยงกับโหราศาสตร์นะคะ
เกี่ยวกับวัน
ใช่ค่ะ
สีมงคล
ใช่สีมงคล
แล้ว อะไรอย่างนี้ไหมคะเลขมงคลอย่างนี้มีไหมคะ
นะ มีค่ะมีอะไรที่เป็นองค์ประกอบของที่เรียกว่าองค์ประกอบที่เป็นสิ่งดีๆที่สามารถไปเสริมชะตาราศีนะเสริมมงคลที่เป็นมงคลชีวิตของทุกๆคนเนี่ยเราก็จะทีมงานของเราจะทยอยตอบให้เรื่อยๆนะคะที่หน้าเพจซึ่งทุกคนต้องไม่พลาดนะคะต้องบอกว่าต้องไม่พลาด
อ๋อ ต้องติดตามต่อเนื่องใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะต้องติดตามให้ต่อเนื่องนะคะ
เอ๊ะแล้ววันนี้ไปทำอะไรกันมาคะเนี่ย
อ๋อนะ
โอ้อิ่มบุญมากสบายใจดูสังเกต
มากค่ะ
ไปไหนกันมาคะอาจารย์โอปออาจารย์ติเนต
จากหน้าพวกเรานะคะ ค่ะ
ก็
วันนี้เราไปโครงการนะคะเขาเรียกว่าปันน้ำใจ
โครงการปันน้ำใจ
จากพี่สู่น้องนะคะ
ใช่ค่ะปันน้ำใจจากพี่สู่น้อง
เราไปกันที่มูลนิธิบ้านทานตะวันกันมาค่ะดูหน้าแต่ละท่าน
เด็กๆสิคะเนี่ย
<laughs> ดูหน้าแต่ละท่านอิ่มสบายใจ
ดูแล้วได้ไปเจอเด็กๆไหมคะเนี่ย
โหวันนี้เด็กๆนะคะที่มูลนิธิก็วันนี้ช่วงโควิด -19 เนี่ยโควิด -19 นี่ทางมูลนิธิก็ค่อนข้างที่จะ save
save ตัวเด็กให้ใช
น้องๆ save ตัวเด็กนิด่นึงนะป้องกันความเสี่ยงในการที่จะมาติดเชื้อกับบุคคลข้างนอกนะคะ
ค่ะ
เพราะเราก็เลยไม่ได้เจอกับน้องๆวันนี้
โอ้แต่ของที่ไปนี่ก็ว่า
โอ้
พอสมควรนะคะ
น้องๆถ้าได้รับสิ่งของที่เรานำไปมอบให้ในปีนี้ซึ่งเป็น สิ่งดีๆที่ออกจากความรู้สึกของเรานะซึ่งเป็นเจตนารมณ์ดีๆที่ชาว60 อรหันต์เราเนี่ยทีม60 อรหันต์เราเนี่ยมุ่งมั่นตั้งใจที่จะทำให้กับสังคมนะทำให้กับเพื่อนมนุษย์ด้วยกันนะซึ่งก็จะมีโครงการหลายอย่างที่จะติดตามต่อเนื่องนับจากโครงการนี้นะคะ
แล้วคอนเทนต์เกี่ยวกับดวงชะตาล่ะคะคอนเทนต์เห็นว่ามีคอนเทนต์เกี่ยวกับดวงชะตาราศีอะไรพวกนี้ค่ะช่วงโควิดอะค่ะ
ช่วงโควิดนะช่วงนี้ก็จะมีต่อในเรื่องของนะ เรื่องอะไรบ้างคะที่เราคุยกันในเบื้องต้นเมื่อกี้รู้สึกจะกล่าวไปแล้วนะอาจารย์องค์เทวานะเกินไปแล้วนะ
เห็น ก็เลยให้ตาม
ใช่
ให้ตามดู
ใช่ค่ะ
ดูใน
ที่หน้าเพจ60 อรหันต์ของเราค่ะ
ใช่ใช่ค่ะ
เกี่ยวกับคอนเทนต์ 60นะคะ
ค่ะ
จะมีการเปิดดวงคลายทุกข์ไหมคะ
เปิดดวงคลายทุกข์นะ
เราจะมีกิจกรรมดีๆที่เชิญแฟนเพจมาร่วม
ใน
อ๋อ
กิจกรรมร่วมรายการกับเราไหมคะ
อนาคต
นั่นคืออีกกิจกรรมหนึ่งอีกวาระหนึ่งนะคะที่ทีม60 อรหันต์เราเนี่ยกำลังวางแผนนะกำลังวางแผนกำลังเขาเรียกว่า กำลังจะกำหนด ช่วงของการที่จะนำกิจกรรมดีๆนะเปิดออกสู่ ออกนำเสนอให้กับสมาชิกได้ติดตามกันใช่จะมีค่ะ
ด้วยคลายทุกข์มี ช่วยคลายทุกข์ให้ คนที่ช่วงนี้กำลังทุกข์มีติดขัดปัญหาเกี่ยวกับดวงชะตาชีวิตตอนนี้ติดขัดเกี่ยวกับเรื่องการเงินหน้าที่การงานอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ใช่ค่ะ ใช่ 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 ใช่ค่ะอาจจะมีช่วงที่ไลฟ์สดนะอาจจะมีช่วงที่เราอาจจะมาตอบออกรายการในลักษณะนี้ซึ่งสมาชิกก็ต้องติดตามนะคะตอนนี้เราขอ
อ๋อ
อุบไว้ก่อน
โอเค
อุบไว้ก่อนนะเพื่อให้มัน อะไรนะคะ
จะได้มีการต่อเนื่อง
ใช่ถูกต้องใช่ค่ะ
เราจะได้มีการดูดวงฟรีตอบคำถามฟรีหรือว่าท่านที่มีทุกข์มากหรือว่ามีเรื่องอะไรที่มีความทุกข์เราก็จะได้แบบมีการตอบคำถามช่วยคลายทุกข์
ค่ะ ใช่ใช่ค่ะ
ดวงชะตาราศีเนี่ยเป็นอะไรที่แปลกนะคะ ที่ตั้งแต่ดูมาเนี่ยอาจารย์ที่เนี่ยคิดว่ายังไงบ้างคะ
นะ อืม
ความแม่นยำของการดูการพยากรณ์นะคะ
คือ จริงๆโหราศาสตร์นี่ก็เป็นศาสตร์ที่อาจารย์ทีนี้ต้องบอกว่าเป็นศาสตร์ที่ มหัศจรรย์นะอาจารย์โอปอมองอย่างนั้นไหมมหัศจรรย์
มีเสน่ห์ค่ะ
นะคะใช่ค่ะ
มันจะมีเสน่ห์อยู่ใน เรื่องของโหราศาสตร์ไทย
ค่ะ ค่ะ
เป็นอะไรที่สามารถพิสูจน์ได้ด้วยตัวเองค่ะ
ค่ะ
แม่นยำความแม่นยำที่ ลูกค้ามาดูดวง การตอบรับเป็นยังไงบ้างคะ
ถ้าสำหรับทีม60 อรหันต์ของเราค่อนข้างจะดีนะคะเพราะว่าเราทำงานตรงนี้ร่วมมาถึง8
นะคะ
ปีแล้วค่ะ
ค่ะ ด้วยประสบการณ์จากการตรวจดวงชะตาของทีมงาน60 อรหันต์นี่ก็ไม่น้อยนะต้องบอกว่าไม่น้อยทีเดียวนะ
โอ้ถูกว่า
ก็รวมๆแล้ว18ท่านนี่ก็ถือว่าเราพยากรณ์ดวงไปทั้งหมด 45,000 นะ 45,000 ดวงนี่ก็ถือว่าเป็นอะไรที่แบบ
โอ้ 45,000 กว่าดวงเลยเหรอคะ
ถือว่าเป็น ปรากฏการณ์หนึ่งอะที่มันเป็นประสบการณ์ที่ ที่เราต้องบอกว่าต้องกราบขอบพระคุณท่านอาจารย์รักราชสีห์นะคะที่ท่านเปิดโอกาสให้กับ
ต้องกราบขอบคุณอาจารย์ท่านอาจารย์กราบขอบคุณท่านอาจารย์รักษ์ราชสีห์นะคะ
นะคะ ที่ท่านเปิดโอกาสให้ศิษย์60 อรหันต์เนี่ย
ได้มีประสบการณ์พิเศษตรงนี้ถ้าเกิดเราไม่มีโอกาสนี้เราก็ไม่สามารถที่จะ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะได้มีพื้นที่ ใช่ ค่ะ
มีประสบการณ์ในการพยากรณ์
ใช่ค่ะ
ได้เป็นหมื่นๆดวงขนาดนี้
ใช่ ค่ะ 45,000 5,000 ดวงเนี่ยสำหรับ 18
และการตอบรับดีมาก
ใช่ค่ะนะ
ดีมากเลยค่ะ
เรามีพื้นที่ในการฝึกฝนนะฝึกฝนหลายๆอย่างแล้ว
ตอน อ๋อ ตั้งแต่เริ่มแรกที่วัดอะไรนะคะ วัดบัวขวัญไหมคะวัดบัวขวัญและตอนนี้เราก็มาที่
ที่วัดบัวขวัญค่ะใช่ค่ะ
วัดเจ้าอาม
วัดจออาม
วัดเจ้าอามนะ
กัน
แต่ช่วงนี้โควิดใช่ไหมคะ
ดูดวง ช่วงนี้โควิดก็ต้องหยุดพักชั่วคราวนะ
หยุดพัก
ก่อน
ต้องบอกว่าพักชั่วคราวแต่เราก็ยังมี
มีทางไหนนะคะ
เปิดให้บริการตรวจดวงชะตาผ่านระบบดูดวงผ่านระบบโทรศัพท์นะคะ นะก็จะสามารถติดตามได้ที่ดูดวง1 @ดูดวง12นะคะ
ถ้ามันเป็นการคลายทุกข์หรือว่าเป็นการนำวางแผนชีวิตช่วงนี้ติดขัดอย่างไรหรือว่าอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เป็นไลน์แอดของเรา ใช่ ค่ะ ใช่นะคะ
ดังนั้นถ้าเกิดยังไงตอนนี้เนี่ย เรา ให้ท่านติดตามทางแฟนเพจเราจะมีกิจกรรมดีๆแล้วก็แนะนำต่อไปนะคะ
ใช่ค่ะ ใช่ใช่ค่ะ ยังไงก็ฝากทีม60 อรหันต์ ศิษย์โหรฟันธงไว้ในหัวใจของสมาชิกนะและมวลมหาชนทั้งทุกท่านด้วยนะคะเรา ในวาระไหนที่เรามีจังหวะดีๆแล้วนำเสนอกิจกรรมดีๆที่อยากให้ทุกท่านมีส่วนร่วมเราจะมานำเสนอผ่านช่องทางนี้อีกครั้งหนึ่งค่ะ
อือฮึ ได้ค่ะอย่างนั้นวันนี้เราฝากไว้แค่นี้ก่อนนะคะมีกิจกรรมดีๆเราจะมาชวนหรือว่ามาแนะนำ
ค่ะ ค่ะ
ทางในเพจ
ค่ะ
Facebook 60 อรหันต์ศิษย์หลวงพันธงนะคะ
60 อรหันต์นะคะ ค่ะ
วันนี้สวัสดีค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะ